สวัสดีค่ะ เรามาทอดชุดลูกชิ้นปลานะคะ กับน้ำจิ้มนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เปิดน้ำมันนะคะ เราจะทอดลูกชิ้นปลาวันนี้นะคะ เมนูแนะนำทอดลูกชิ้นปลาจ้ะ มาทอดลูกชิ้นปลากันเลยนะจ๊ะ ลูกชิ้นปลา ทอดให้กรอบๆอร่อยอร่อยนะคะ ลูกชิ้นปลานี่อร่อยนะคะแบบเขาเขาผสมปลาและเนื้อแป้งไม่เยอะนะ น่ากินมากเลยจ้ะ แบบร้อนๆน้ำจิ้ม นะคะทอดร้อนๆเลย นี่ค่ะทองแล้ว อีกนิดนึงนะคะ เมนูแนะนำทอดลูกชิ้นปลานะคะ ทอดลูกชิ้นปลาน้ำจิ้มรสอร่อยจ้า ค่ะให้เขาพองอันนี้นะคะ นี่ถ้าเนื้อก็แตกแล้วแบบนี้ก็ เริ่มที่เราจะเอาเขาขึ้นแล้วค่ะนะคะ นี่เราก็จะปิดแก๊สก่อนนะคะ เราก็ใช้ที่ตักนะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นะคะ อันนี้เราปิดแล้วค่ะ ความร้อนของน้ำมันเขายังร้อนอยู่ ร้อนๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ อืม ค่ะ เราก็จะใส่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกัน นี่กรอบๆเลยนะเนี่ย กินแบบอร่อยไปเลยนะจ๊ะ กรอบๆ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 นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำมันนะคะ ไปตั้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกันนะคะ อืม นี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เราก็เอาเตาแก๊สไว้ตรงนู้นก่อน นี่ค่ะ เราก็มาจัดใส่จานเลยจ้ะ นี่ค่ะ เราก็จะเพิ่มอีกนะคะ เพิ่มเพิ่มนี่ค่ะ เอาน้ำจิ้มใส่ลงไป แล้วก็ทอดกรอบๆ แล้วก็จิ้มลองจิ้มดูนะคะ รสชาติอร่อยอร่อยก็โอเคเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เราก็จะใช้ที่จับนะ เพราะร้อนนะคะ นี่นะคะ มันจะร้อนนะคะร้อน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 อืมร้อนมากๆ ก็กินน้ำจิ้มนะคะ เราก็ใช้น้ำจิ้มธรรมดานี่เองนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรมาก เพราะเราจะเอามาจิ้มนะคะ เห็นไหมคะ ผักนิดหน่อย ผักไม่ต้องเยอะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ลูกชิ้นปลานะคะ น้ำจิ้มรสอร่อยนะคะ หวานๆหน่อยนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ร้อนๆนะคะ ลองชิมดูสิคะว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวลองชิมแบบนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ กรอบไหมคะ กรอบเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า ค่ะ